อ่าสวัสดีครับพรเจริญเครื่องจักรกลนะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปนะครับ วันนี้นะฮะเรากำลังจะเดินทางนะครับ ไปส่งเครื่องม้วนฟางทีเดียวครับ ออกคืนนี้สี่เครื่องเลยนะฮะ นครพนมสองเครื่องนะครับ พะเยาหนึ่งเครื่องอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหนึ่งเครื่องนะครับ ก็ขายจริงส่งจริงนะครับ ซื่อตรงจริงใจนะครับ รับผิดชอบนะครับ ตัวนี้เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ เราราคานี้เรารวมส่งสอนใช้ถึงที่นะครับ ไปมาแล้วนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้เราไปมาหมดนะฮะ ก็ใน Facebook ก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับ นี่ก็จอดรอ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางประมาณตอน สามถึงสี่ ทุ่มนะครับ โอเค มีตัวไหนบ้างดูนะฮะ เนี่ยครับ เครื่อง ดับเบิลยู มีรุ่น แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ อ่า ตัวนี้ทำไมถึงขาย แปดเจ็ดศูนย์ ขายดี เพราะว่าเป็นตัว เป็นตัวเดียวที่มันใหญ่ แล้วคนหนึ่งคนยกได้นะครับ แล้วก็มีรุ่น แปดห้าศูนย์ นะครับ ก็อยู่ที่ความเหมาะสมนะครับ นี่ แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ความเหมาะสมก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ เราก็ไปส่งถึงที่นะฮะ สอนใช้นะครับ ไปกันแทบจะทั้งหมดโกดังเลยนะฮะ เหลือกันทำงานกันอยู่ประมาณ สี่ห้า คนนะครับ ที่โกดังไปกันสิบกว่าคนเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็มีเชือกให้ด้วย เชือกตัวนี้เราก็มีขายให้ เป็นเชือกปอนะครับ มันพิเศษตรงที่ว่า เหมือนเชือกกระสอบอะครับ พิเศษตรงที่ว่า ถ้าเราไปม้วนหญ้าสดแล้วตัดหญ้าสดให้วัวกินเนี่ย วัวกินเชือกตัวนี้แล้วไม่ตายนะครับ อันนี้ได้เรียนรู้จากลูกค้า ลูกค้าบอกมานะครับ ก็ราคาเชือกก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับซื้อในประเทศไทยก็จะถูกกว่านะครับ เราเช็คราคาเรียบร้อยแล้วครับ เราไม่ได้อยากจะรวยอะไรมากมายครับ อยากขอให้อยู่ได้ ลูกค้าซื้อได้ครับผม โอเคนะครับ สนใจแบบนี้ทักมาได้ครับ สนุกมากเลยนะฮะ เป็นกองทัพเลย เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง จากเดิมขายได้เดือนละตัว ตอนนี้ เดือนละจะเป็นสิบตัวแล้วครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ จะดูแลเต็มที่นะครับ ขอบคุณครับ